สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวนะฮะเจ้าตัวหน้าจอขนาด 10.2 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอดีไซน์ใหม่นะครับ ของเจ้าตัว Hilux Revo รุ่นปี 2024 นะครับ ที่เป็น Euro 5 แล้วนะฮะ หน้าปัดหน้าจอก็ค่อนข้างที่จะ ดู เป็นแบบทรงยาวๆเนาะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เอามากดดูกันหน่อยนะฮะนี่ถ้าเป็นตัวพักจออย่างนี้ก็จะเป็นขึ้นในส่วนของตัววันที่นะครับ วันนี้มันก็ บันทึกวันที่วันศุกร์ที่ 3 พฤษภา67นะฮะกดไปเลยนะครับปุ๊บถัดไปเลยนะครับ ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าปักก็เพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ซึ่งบอกว่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วด้วยนะฮะ นี่ครับนี่กดปิดนะครับ นี่ปิดนะครับปิดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับจากตรงนี้
ชัยศรีค่ะ
รูปบ้านนะครับ หน้าหลักก็คือหน้านี้เลยนะครับ โทรศัพท์ไอเนี่ยพอเวลาเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเนี่ยนะครับ โทรศัพท์เราก็จะลิงก์เข้ามาตรงนี้ได้นะฮะสามารถรับสายวางสายผ่านตัวมัลติฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องเปลี่ยนโหมดนะครับ ระบบสั่งการด้วยเสียงที่ทำงานผ่าน Siri นะฮะแล้วก็เพิ่มเสียงลดรับสายวางสายนะครับ โทรศัพท์นะฮะ อันนี้ก็เป็นเพลงนะครับ เพลงตัวนี้ก็ถ้าเรายังไม่มีการเชื่อมต่อบลูทูธหรือ USB เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น FM AM นะครับ ซึ่ง FM AM เนี่ยก็จะมีทั้งหมด FM 2 ช่อง AM 1 ช่องเหมือนเดิมนะครับตัวแถบตัวนี้นะครับล่างก็จะมีส่วนของตัวนี้ครับ AM นะ USB นะครับวิดีโอ USB นะครับ FM นะครับ เพลงบลูทูธเนี่ยระบบเนี่ยฮะการตั้งค่านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองดูค่าเฉลี่ยได้โทรศัพท์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทีนี้ผมบอกครับว่าต้องต่อบลูทูธก่อนเนาะกับ Apple CarPlay Android Auto อันนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวบักจะมาทำตัว Apple CarPlay Android Auto ให้ดูด้วยนะครับทีนี้เรามาดูรายละเอียดก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าหลักนะครับ หน้าหลักเนี่ย เมื่อตรงเนี้ยเสร็จแล้วมันเป็นสีเทาเนาะยังไม่ขึ้น <coughs> ขออภัยครับ ยังไม่ขึ้นในความหมายคือยังไม่ได้มีการเชื่อมต่อนะครับ FM AM มีการเปิดอยู่นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยน channel เปลี่ยนเพลงได้เปลี่ยนช่องได้นะครับนี่กดได้เลยนะฮะ นี่กดได้เลยนะครับ นี่ก็ดูรายการนะครับ ที่เรากดหัวใจกดถูกใจไว้นะครับ อันนี้ก็มีการ search นะครับ หานะครับ เขาเรียกว่าคลื่นวิทยุนะครับ ให้เราใหม่นะฮะ นี่ ส่วนมานี้นะครับ นี่ก็เป็น USB นะครับ เมื่อเสียบ USB ด้านล่างตัวนี้ นี่ตัวนี้ฮะ นี่ครับ USB ตัวนี้นะครับ เสียบปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็เด้งขึ้นมานะครับผม ถัดไปนะครับ เมื่อกี้ไปเรื่องของอ๋อโทษครับ เมื่อกี้ไปเรื่องของตัวนี้นะครับบลูทูธไปแล้ว โอเค USB นะครับวิดีโอก็เป็น USB เหมือนกันนะครับผม โอเค ความ touch screen ค่อนข้างมีความเร็วนะ คือเร็วติดนิ้วเลยนะครับ ไม่อืดไม่แบบ delay เท่าไหร่เลยนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงแถบนี้กันดีกว่านะฮะ บ้านโทรศัพท์นะครับ เพลงไปแล้วเรามาดูแถบนี้ดีกว่าที่ว่าเยอะๆนะฮะ หน้านี้คุณลูกค้าจะได้ใช้หลักๆจะเป็นเรื่องของพวก USB นะครับ FM AM นะครับ หรือว่าจะเป็นระบบ Apple CarPlay Android Auto นะครับผม ซึ่งทีนี้เนี่ยเดี๋ยวบักพาไปดูการตั้งค่าก่อนเลยดีกว่านะฮะ ตัวนี้บักจะไม่พาดูนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็เพลงบลูทูธเดี๋ยวบักทำให้ดูนะบลูทูธนะ การตั้งค่าระบบนะเข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บตัวนี้นะครับ พอเข้ามาเนี่ยจะมีแถบนะครับ หลักๆก็คือมีระบบแสดงเสียง นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อก็เป็นเรื่องของระบบบลูทูธนั่นแหละนะครับ มาดูระบบกันก่อนนะครับ ระบบตัวนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการตั้งค่านาฬิกานะครับนี่ปุ๊บกดเลือกปุ๊บเนี่ย นะครับเปิดการใช้แสดงไหมตอนแรกไม่ได้เปิดตอนนี้เปิดไว้นะครับ แล้วก็เลือกเป็น AM PM ก็ได้หรือว่า 24 ชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะฮะนี่ก็จะมีการปรับตามค่า GPS เลยนะครับ ก็คือรถเนี่ยจะปรับให้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้คือนาฬิกาหน้าแรก อันที่ 2 ภาษามีเลือกภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับอันที่ 3 นะครับ ลิตรต่อ100กิโลหรือว่ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่เราก็เลือกกิโลเมตรต่อลิตรไว้แล้วนะครับผมข้อมูลเวอร์ชันนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ ใบอนุญาตก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับคืนค่าโรงงานก็ไม่ต้องไปกดนะครับพอกดปุ๊บมันจะถามเลยว่าต้องการ reset ไหมเราก็กดยกเลิกนะครับ เพื่อจะได้เป็นค่าที่เราตั้งนะครับอ่ะเรื่องของแสดง การตั้งค่าหน้าจอนะครับนี่อัตโนมัติไหม ค่าความสว่างค่าความคมชัดนะครับซึ่งสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับใครอยากให้ค่าตัวนี้มันสว่างขึ้นนะครับ ก็รูด touch ได้เลยแบบนี้ นะฮะ นี่ครับ contrast นะครับตั้งได้นะครับหรือจะ reset ก็ได้ อันนี้บักเลือกเป็นอัตโนมัตินะคือมันจะปรับเปลี่ยนนะครับกลางคืนกลางวันนะฮะจะตัดให้เลยแต่ถ้าเราต้องการให้เป็นกลางวันกลางคืนก็สามารถที่จะมาตั้งตรงนี้ได้นะครับก็แนะนำให้เป็น auto ดีกว่าเนาะ เราจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ การตั้งค่าการแสดงของกล้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีกล้องมองหลังขณะถอยด้วยนะฮะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าความสว่างต่างๆ ได้ตัวนี้นะครับถัดไปนะครับ ตั้งค่าธีมนะครับ ธีมก็คือแถบตัวนี้เนี่ยธีมแถบต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนค่าได้นะครับ ลูกเล่นในส่วนตัวพื้นหลังต่างๆ สามารถตั้งค่าได้นะครับผม โอเค ถัดไปครับการตั้งค่า screen saver นะครับ ก็แนะนำไว้ว่าสักประมาณ อันนี้เราพักหน้าจอนะครับ ก็อาจจะ5 ทีก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องใช้ให้มันเปิดตลอดเลยก็ได้นะครับผม โอเคถัดมาเรื่องเสียงนะครับ อันนี้ก็การตั้งค่าเสียงนะครับ อย่างเช่นเบสนะฮะเห็นไหม การตั้งค่าเบสถ้าเรามาอยู่ในการตั้งค่าเอฟเฟกต์เสียงเนี่ยก็ใครที่ชอบตั้งค่าเสียงตั้งค่าเบสอะไรก็สามารถที่จะตั้งได้ ถัดไปนะครับ การควบคุมนะครับ ระบบเสียงนะครับ ก็คือเนี่ยฮะความดังของเสียงริงโทน การนำทางเสียงพูดนะครับเวลาเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วเสียงตอบโต้ต่างๆนะครับ ก็อันนี้เป็นเสียงตั้งค่าโรงงานไว้ลองใช้ก่อนก็ได้ครับ แล้วค่อยมาตั้งนะครับ ความดังเนี่ยเสียงกดนะติดๆอย่างเงี้ยถ้าไม่ชอบก็ปิดได้ ปรับระดับเสียงอัตโนมัติตามความเร็วนะครับ ก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปักแนะนำว่าให้เป็นเสียงต่ำนี่แหละ ดีสุดแล้วนะครับ มันดูไม่แสบก็โอ้โหดีนะฮะนี่ครับ Friend Balance ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหนนะฮะแต่ส่วนตัวผมชอบมันอยู่กลางๆมากกว่านะครับ ประมาณตรงนี้นะฮะ เสียงริงโทนนะครับ เปลี่ยนได้ นี่ นะครับ <laughs> โอเค เราก็เลือกอันหนึ่งไว้นะครับ จริงๆมีหลายเสียงลองมาฟังกันดูนะครับ ลองมาเล่นกันดูนะครับพาดูก่อน การเชื่อมต่อนี่คือบลูทูธแล้ว เดี๋ยวมักจะเชื่อมต่อบลูทูธให้ดูนะครับ ไปดูกันครับมักจะเชื่อมต่อเนี่ยเป็นตัว Apple CarPlay แล้วกันนะครับ เป็นตัว iPhone นะครับ อันดับแรกคือเราต้องหยิบมือถือขึ้นมานะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่บลูทูธนะฮะ ก่อนที่จะเข้าเนี่ยปักลืมบอกอย่างนึงคือ ไปตรวจสอบว่า Siri เราเปิดไหมกับฟังก์ชัน CarPlay นะครับ ฟังก์ชัน CarPlay อยู่ในนี้ครับ อยู่ในทั่วไปนะครับใน CarPlay คือตัวนี้ นะครับ Siri ก็เหมือนกันครับ ต้องไปเปิดการตั้งค่า Siri ไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่เปิดไปเปิดไว้นะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ นี่ครับ รถก็จะมีการเขาเรียกว่า search หาให้เลยนะฮะอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วนะครับ กดไปเลยครับ ชื่อเรานะฮะ เชื่อมต่อปุ๊บเนี่ยจะมีคำถามขึ้นมา อย่างเช่นนี่ครับ pair เนี่ยฮะจับคู่ตกลงนะครับ อนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะมีการเรื่องของการใช้โทรศัพท์แล้วนะครับ เวลามีใครโทรเข้ามาก็สามารถกดรับผ่านตัว multifunction ตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับ Apple CarPlay ตัวไร้สายก็จะทำงานเลยนะครับ ต้องการที่จะใช้ไหมต้องการที่จะใช้ครับนี่ครับ จอก็จะถามว่าจะเริ่มการใช้งาน Apple CarPlay หรือไม่ต้องการเริ่มครับ ปุ๊บรอแป๊บนึงครับกำลังโหลดอยู่ สัญลักษณ์ตัวนี้จะขึ้นมานะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ฟังก์ชันบลูทูธทางด้านซ้ายบนนี้นะครับ แล้วก็ภาพก็จะตัดมาเป็นแบบนี้ครับ เข้าฟังก์ชัน Apple CarPlay แล้วนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำงานคู่กับตัวพวก Google Map หรือ Map ในมือถือของเรานะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะ search แผนที่ให้ดูนะคร่าวๆนะครับ นี่ Google Map ตัวนี้นะครับปุ๊บนะฮะต้องการไปไหนเดี๋ยวเรามาดูก่อน สมมติไปแถวแถว ไปเมกะบางนาแล้วกันเมกะบางนานะปุ๊บ กดเส้นทางนะครับ นี่ครับเส้นทางก็จะขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็กดเริ่มได้เลยครับ แล้วทีนี้สามารถที่จะเปิดฟังก์ชันคู่กับเปิดเพลงได้นะครับ อย่างเช่นต้องการเปิดเพลงนะครับ ผ่านของอย่างเช่นเป็น YouTube Music เนาะเปิดฟังก์ชันแอป Bluetooth Music มาเลยนะครับ YouTube Music ก็ กดเล่นเพลงเลยนะฮะ ขณะที่เราเปิดแผนที่ไปด้วยนะครับเปิดเสียงก่อนลืมเปิดเสียงนะฮะ นี่ครับ ดังแล้วง่ายๆแค่นี้เอง นะฮะ แล้วก็มาดูฟังก์ชันตรงนี้หนึ่งครับ ตรงแถบทางด้านขวาล่างตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ปึ๊บจะเป็นแถบนี้ครับสัญลักษณ์ของไอคอนต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะครับหลักๆแล้วที่เราใช้ฟังก์ชันนี้จะเป็นเรื่องของตัว Apple CarPlay นะครับ ที่เป็น Google Map หรือ Map นะครับ แล้วก็ถ้าใครมี Spotify หรือ JOOX เนี่ยตรงแอปตัวนี้ก็จะขึ้นมาให้ด้วยนะฮะ ระบบก็จะโหลดมาให้เลย นะครับผมนี่กดกลับไปนะฮะแบบนี้นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะตั้งค่านะครับ ที่เป็นตัวส่วนตัวตั้งค่า เพลงนะครับ ความเขาเรียกว่าฟังก์ชันของตัวเพลงนะครับ ก็นี่ครับเข้ามาที่เสียง นะครับ เหมือนเดิมนะฮะนี่กดที่แถบตัวนี้นะครับ กดรูปบ้านก่อนแล้วก็เข้าที่ตัวนี้ แล้วก็เสียง แล้วก็มาตั้งค่านะครับ ความดังต่างๆนะฮะอันนี้ครับ การตั้งค่าเอฟเฟกต์ต่างๆ ตัวนี้นะครับ ลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับ วันนี้ก็พามารีวิวสั้นๆกับหน้าจอ 10.2 นิ้วตัวใหม่นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าจอเนี่ยมีความดูแล้วก็มาดูลงตัวกับคอนโซลนะที่เป็นคอนโซลแบบแนวยาวแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็สีของตัวกรอบเนี่ยก็เป็นแบบ piano black ดำเงาด้วยนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะวันนี้ก็พามารีวิวนะครับ เกี่ยวกับตัวหน้าจอนะครับ สัมผัสของเจ้าตัว Revo นะครับ รุ่น 2.8 High 4 ประตูคันนี้นะครับ ถ้าใคร ชอบนะครับ สอบถามโปรโมชั่นได้นะครับ หรือมีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะฮะ ก็ยินดีให้บริการนะครับ วันนี้ป้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม